ไฟไหม้บ้านหลังนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาครั้งแรกนะคะทุกคน แต่เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้คือครั้งที่ใหญ่ที่สุด และเป็นครั้งที่ได้พรากชีวิตของนางฟ้าตัวน้อยของพวกเราไปค่ะ ก่อนที่เมย่าจะสรุปในครั้งนี้ ขออนุญาตให้ทุกท่านช่วยกันกดแชร์ ส่งข่าวออกไป เพื่อที่จะเป็นการกระจายข่าว ให้ได้รับรู้ข้อเท็จจริง และแก้ข่าวที่ถูกบิดเบือน จนทำให้ผู้วายชนม์และผู้ที่ยังคงอยู่ ได้รับผลกระทบต่อทางจิตใจและหลาย ๆ อย่าง ผลกระทบมันมีมากเหลือเกิน ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายตามมา อย่าจองจำคนที่ยังอยู่ และอย่าสร้างห่วงให้กับคนที่จากไป ด้วยที่เมย์ได้แจ้งไปตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ ว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้เกิดไฟไหม้มาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว แต่เกิดมาก่อนหน้านี้แล้วถึง 2 ครั้งด้วยกัน เกิดจากการที่ไฟฟ้าลัดวงจรละ 1 ครั้ง เกิดจากการที่ชาร์จแบตไว้อีก 1 ครั้งจนกระทั่งมาครั้งนี้ที่ได้พรากชีวิตนางฟ้าตัวน้อยของพวกเรานั้นได้จากไป ขออนุญาตเล่าโดยละเอียดจากการที่ได้ไปฟังทั้งเจอรี่ ผู้ที่เป็นสามี และน้องกรมผู้ที่เป็นน้องสาวของไหมนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาระหว่าง 4-5 โมงเช้าซึ่งในขณะนั้นทุกคนกำลังนอนหลับอย่างสนิทน้องกรมเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังทำกับข้าว และได้กลิ่นแปลกๆแต่ก็คิดว่าเป็นแม่บ้านมาทำกับข้าวจนกระทั่งได้ยินเสียงดังตู้มทุกคนตกใจแล้ววิ่งมาข้างนอก จนได้พบว่าไฟได้ลุกไหม้มาจากด้านล่างขึ้นมาสู่ด้านบน และล้อมรอบพวกเขาไว้หมดแล้ว ส่วนทางเจอรี่เองก็เล่าให้ฟังว่าเจอรี่ก็ลุกไปกับไหมพยายามเปิดประตูออกหาทางออกมาด้วยกัน แต่ก็เปิดประตูไม่ได้เพราะเป็นประตูไฟฟ้า ห้องเต็มไปด้วยควันไฟที่หนาทึบมองก็ไม่เห็นทาง และไฟก็ถาโถมรายล้อมรอบตัว หายใจก็ประดึกดังคนกำลังจะขาดใจ เดินไปไหนก็มองไม่เห็นมองไปทางไหนก็ไม่มีทางออก พยายามคลำไปเรื่อยๆ จนเจอหน้าต่างอยู่หนึ่งบานพังมันออกมา หลังจากที่พังมันออกมาได้เสร็จแล้ว เจอรี่ก็คิดว่าไหมจะเดินตามหลังเจอรี่ เจอรี่ก็ตะโกนบอกให้ไหมออกมาทางนี้ ตะโกนเรียกเท่าไหร่ไหมก็ไม่ออกมา ไฟก็ลุกโชน ควันไฟก็รุนแรง หากอยู่ตรงนั้นอีกไม่เกิน10 วิคงจะเอาชีวิตตัวเองไม่รอดเหมือนกัน จึงตัดสินใจที่จะต้องลงมาจากหน้าต่าง เจอรี่บอกว่าสิ่งที่เสียใจที่สุดคือการที่ช่วยชีวิตไหมไว้ไม่ได้ คิดมาโดยตลอดว่าไหมอยู่ด้านหลัง ไม่คิดว่าจะคลาดเคลื่อนกันในวินาทีชีวิต ไม่อยากให้มีใครเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น และตอนนั้นมันคือวินาทีชีวิตค่ะทุกคน ในเปลวไฟที่กำลังลุกโชน และควันไฟที่หนาทึบจนมองไม่เห็นทาง หากเจอรี่ย้อนกลับเข้าไปอีกรอบ นอกจากจะช่วยไหมไว้ไม่ได้ แม้กระทั่งการรักษาชีวิตตัวเองไว้ก็จะไม่ได้เช่นกัน เบลล่าเด็กน้อยตาดำๆอาจจะต้องเสียทั้งพ่อและแม่ไป ฟ้าได้ลิขิตแล้วค่ะ ว่าให้มันเป็นแบบนี้ หลายคนถามว่าทำไมเบลล่าถึงได้ไม่อยู่ในบ้านแบบเหมาะเจาะแบบนี้ ความจริงคือในค่ำคืนนั้นเบลล่าจะต้องกลับมาอยู่ที่นี่ แต่ด้วยปกติแล้วเบลล่าจะมักไปนอนที่บ้านคุณยายเป็นประจำ และในคืนนั้นไหมกับเจอรี่ก็ตัดสินใจที่จะโทรไปถามลูกอีกรอบหนึ่งว่าอยากจะกลับมานอนกับพ่อกับแม่ไหม เบลล่าบอกว่าอยากจะนอนกับคุณยาย อยากจะนอนที่นี่ ถ้าในวันนั้นทั้ง3คนกลับมาที่นี่ และด้วยสภาพทางออกที่เป็นเช่นนี้คงเป็นการยากที่ทั้ง3จะรอด ขอบคุณที่มัจจุราชยังมีความเมตตาให้ครอบครัวนี้อยู่บ้าง อย่างน้อยยังคงเหลือพ่อเอาไว้ให้ได้ดูแลลูกต่อไป ส่วนหลายคนที่ประณามไหมว่าทำไมถึงโลภมากกลับไปอีกรอบ ทุกคนเห็นทางออกแล้ว หวังว่าคงจะเข้าใจนะคะ หยุดกล่าวร้ายผู้วายชนม์ พร้อมทั้งขอความเมตตาให้กับเจอรี่ แค่ความรู้สึกผิดที่ช่วยเมียเอาไว้ไม่ทัน ก็รู้สึกแย่มากอยู่แล้ว แต่ยังต้องมารับมือกับคอมเมนต์แย่ๆจากคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ และตัดสินจากเพียงเศษเสี้ยวที่ได้รับรู้ ขอพื้นที่ให้ผู้ชายคนนี้ที่ตอนนี้กลายมาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ที่จะต้องดูแลลูกน้อยตาดำๆที่แม้กระทั่งตอนนี้ยังไม่รู้เลยค่ะว่าแม่เขาไปไหน แม่เขาเป็นอะไร ขอพื้นที่ชายคนนี้ คนที่บอกกับเมย่าว่าไหมเขารักพ่อแม่พี่น้องเขา ผมคงต้องทำหน้าที่แทนเขา หวังก็แต่น้องๆเขาคงจะมาช่วยผม เพราะผมเองก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ เขาสร้างมาขนาดนี้ ผมก็ต้องสานต่อและทำมันต่อไปให้ได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าผมจะทำได้มากแค่ไหน เมย่าก็ได้แต่บอกน้องและครอบครัวค่ะว่าอีก100 วัน นางฟ้าจะลงมารับบุญ หวังว่าพวกเธอจะทำให้เขายิ้มได้อย่างภาคภูมิใจ ฝากแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกคนเอ็นดูเจอรี่ เบลล่า และครอบครัวของไหมทุกคนด้วยนะคะ สุดท้ายหากไหมได้ยินในสิ่งที่พี่พูด พี่รักไหมนะ ขอโทษมากๆ ก่อนหน้านี้ที่พี่ไปลาวบอกไหมว่าจะไปหา แต่ก็ติดงาน ยุ่งงานหลายอย่าง จนไม่ได้มีโอกาสได้ไปหาไหมเลย จนมาครั้งนี้ที่ตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าจะไปเจอไหมให้ได้ สุดท้ายกลายมาว่าต้องเป็นการส่งไหมครั้งสุดท้าย พี่ขอโทษนะไหม ขอโทษที่บอกรักในวันที่สายไปเมย่าอยากจะบอกทุกคนนะคะว่า จงบอกรักกัน ในวันที่ยังมีลมหายใจ
อย่าบอกรักฉันในวันที่ฉันไม่ได้ยิน อย่ายิ้มให้กัน อย่าทำในสิ่งที่ฉันอ้อนวอนในตอนที่มันสาย
นางไหมคำ ทันบุญเฮือง เกิดเมื่อวันที่ 9 เดือน 9 ปี 1990 ที่บ้านเพียงคูน เมืองซำเหนือ แขวงหัวพัน เป็นลูกของพ่อสิงห์มอน แม่ไม้จัน ทันบุญเฮือง มีอ้ายเอื้อน้องร่วมกัน 5 คน ยิง 4 คน ผู้เกี่ยวเป็นลูกกก อายุ 8 ปี ได้เข้าเฮียนที่โรงเรียนประถมซำใต้ และได้สืบต่อเฮียนจนจบ ม.ปลาย ในปี 2008 ปี 2013 ได้สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขาสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุภานุวงศ์ แขวงหลวงพระบาง ได้สร้างครอบครัว ก็คือปี 2013 ได้สร้างครอบครัวกับท้าวนพรัตน์ ปันทวงศ์ มีลูกร่วมกันหนึ่งคนเป็นญิง ในเวลา 5 โมงเช้าของวันที่ 25 กุมภา 2025 นางไหมคำ ทันบุญเฮือง ก็ได้เสียชีวิตย้อนเกิดอัคคีภัย รวมอายุได้ 35 ปี
จากกันไปไกลโดยไม่ทันที่จะเอ่ยคำร่ำลากันเลยสักคำ
และน้องนาได้มาปากนี้ดูว่าน้องลาเอ้ย ได้ว่า3-4 วันหลังนางสอเอ้ยยังมีเอ้ยและน้องนาได้มาหัวนี้แดม นับแต่นี้เมื่อนานาได้ว่าสองปากเกมสิเต็มแต่น้ำตาแล้วล่ะเอ้ย ได้ว่าเอ้ยของเจ้าสิเอาไม่เห็นเหือนละสิเอาเดือนเอาดาวเฮ็ดกระบอกเห็นตาย เอ้ยไม่คำของเจ้าน่ะที่เดินทางคนละเส้นตาเว้นคนละหน่วยแล้วล่ะเอ้ย อันว่าเอ้ยไม่คำของเจ้าน่ะที่อยู่คนละหน่วยฟ้าคนละเบอร์ลาสะเล นับแต่นี้เมื่อนานาผัวเมียเจ้าอยู่เพียง อันว่าทางนางโซทานสนไพเอ้ย ผัวเมียเจ้าสร้างยาวเมื่อนากะจังเจือนละเนื้อละเอ้ย ขันว่าผัวเมียเจ้าสร้างเฮือนนาเจ้าจังเลิกขึ้น นับแต่นี้มานานาผัวเมียเจ้าจังคอยคูณคูณละเด้อละเอ้ย
เฮ้ยเอาบ่เจ้า
นับเบิ่งแม่ดูแยงเบิ่งแม่ ยังบ่แล้วเท่านั้น
น้องเดียวอายุ ขายมา มามือนี้มาแม่มืองามนี้ ยาปะเมีย
เอ้ยเจ้า เก็บมาแก้มปีนี้ ขันไม้บ่มีให้หันมาพี่มาเอา น้อง อาตีโยนเป็น โอ้สะเลียงเอาน้องได้บ่ น้องสายเอ๋ยเหลือใจเด็เจ้ามีเมียแล้ว เอ้ยเจ้า เก็บมาแก้มปีนี้ ขันไม้บ่มีให้หันมาพี่มาเอา น้อง อาตีโยนเป็น